ชานชราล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 าชาญชราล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 าชาญชราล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 าชาญชราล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 า รถไฟกำลังจะมา มาที่ชาญชรา คนเราเมื่อถึงเวลา ต้องเข้าไว้ชรา แต่ว่ายังลาลาลา ใช้ชีวิตลาลาลา มีความสุขทุกเวลา เจอกันที่ชานชรา ห่างไกลจากความทุกข์ แล้วคุณจะมีสุข แล้วคุณจะทุกข์ไปทำไม ชมนกชมไม้สบายหัวใจ ชาญชราเฮ้ชาญชราชาญชราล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 า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการชาญชราค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ปลาพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ปากน้ำสมุทรปราการนะคะ วันนี้เราจะมาตามหาคุณลุงท่านหนึ่งค่ะ เป็นคุณลุงวัย หกสิบห้า ปี ชื่อว่าลุงอ๋า แต่มีฉายาว่าลุงอ๋าปากน้ำ ลุงอ๋าปากน้ำเขามีความเชี่ยวชาญในการเลี้ยงปลากัด และที่สำคัญเพาะพันธุ์ปลากัดนะคะ จนเป็นที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยคุณผู้ชมค่ะลุงอ๋ามีความเชี่ยวชาญด้านนี้มากว่า ห้าสิบ ปีค่ะ เรื่องราวในวันนี้จะน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวตามปามาเลยค่ะ
ก็ความสวยในตัวของเขาเลยอ่ามันเป็นรูปแบบความสวยในตัวของเขาเลยว่า อะไรสัตว์อะไรที่มันจะมีหลายสีขนาดนี้มันมันไม่ไม่ไม่มีอะไม่มีอะก็ลิงลิงก็มีสีเดียวลิงมีสีสองสีใช่ไหม
<laughs> มันไม่มีแล้วเนาะ ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
อย่างสัตว์อื่นก็มีไม่กี่สีแต่ปลากัดเนี่ยมันมีตัวบางบางตัวมีในตัวถึงสิบสองสีเลย
โอ้ สิบสอง สีเลย
อ่า
ค่ะ
บางตัวเนี่ย
ตัวผู้หรือตัวเมียสวยกว่า
มันก็สวยเท่ากันนะแต่ว่าความสง่างามเนี่ยตัวเมียมันจะหางครีบหางจะสั้นกว่าแต่ตัวผู้เนี่ยสีมันจะใกล้เคียงกันแต่ว่าความสง่างามเนี่ยอยู่ที่ตัวผู้
อืม อ๋อ แสดงว่าวิธีการสังเกตถ้าเราเห็นหางสวยๆ หางแผ่ๆ
ใช่
แสดงว่าเป็นตัวผู้
ตัวเป็นตัวผู้ถ้าหางเล็กๆชายน้ำเล็กๆเนี่ยจะเป็นตัวเมียแต่ว่าสีสันก็ไม่หนีไกลหรอกแต่แต่ว่าเวลาเวลาเขาเกิดพองกันเนี่ยตัวผู้ก็จะสวยกว่า
ค่ะ ค่ะ ลุงอ๋าปากน้ำหรือนายธีรศักดิ์สุพินพงศ์คุณลุงวัย หกสิบห้า ปี ที่มีใจรักและชื่นชอบในการเลี้ยงปลามาตั้งแต่ยังเด็ก ลุงอ๋าจำความได้ว่าปลาตัวแรกของลุงเป็นปลากัดป่าที่ช้อนมาจากทุ่งนาในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
สมัยเด็กๆอ่ะ ยังไม่อ่าพอ พอจะเริ่มเข้าเรียนแล้วก็ เขามีการศึกษาแล้วก็แถวนั้นมันก็เมื่อก่อนนี้อยู่ต่างจังหวัดอ่ะอย่าง
ค่ะ
เราอยู่นครราชสีมาใช่ไหมโคราชอ่ะ
อืม
แล้วก็มันมันเป็นพวก ลำตะคองเป็นป่าเป็นสวนเยอะไง
อืม
มันก็จะมีแหล่งน้ำธรรมชาติพวกมีพวกปลาพวกปูเยอะอ่ะพวกปลากัดอะไรเงี้ยแล้วก็ไปหาช้อนมาเลี้ยงกันนะ ตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยคือแล้วพอมาเลี้ยงมันก็ชอบสีสวยไงเพราะ
ชอบตั้งแต่อายุเท่าไหร่ลุงอ๋า
ประมาณเจ็ดขวบอ่ะ
เจ็ดขวบ
ใช่
แสดงว่าตื่นเช้ามาออกจากบ้านไปหาปลาก่อน
คือกินข้าวเสร็จเช้าแล้ว หายไปแล้ว
หายไปทั้งวัน <laughs>
หายไปแล้วหายไปทั้งวันหานู่นหานี่มาเล่นเนี่ยนะ ที่ไหนมีแหล่งน้ำเป็นเป็นทุ่งนาหรือจะเป็น
อืม
ร่องสวนเนี่ย
ค่ะ
จะช้อนเดี๋ยวเจอ
อ่า
มีปลากัดปลากิมนะนะถ้าคนจับบางทีนึกว่าปลากิมเป็นปลากัด
ค่ะ
จริงมันเป็นปลากัดเป็นพวกปลากัดป่าอะไรเงี้ยป สี่เนี่ยอายุสิบเอ็ดขวบเข้าอู่ ไปแดดฝึกงาน
<laughs> ไปช่วย
ไปช่วยแหละ
อ่ะ
นะฝึกงานก็
ไปเป็นลูกมือว่างั้นเถอะ
เป็นพวกมือ
ค่ะ
ทีนี้ก็ไปไปอยู่กับลูกพี่คนหนึ่งเขาก็เป็นสองอย่างมีทั้งเคาะทั้งทั้งเคาะ ปะผุพ่นสีเขาทำเป็นสองอย่างแล้วก็เลยได้วิชานี้มา
เป็นช่างมานานไหมลุงอ๋า
เป็นช่างรู้สึกว่าสิบสิบสามสิบสี่
อืม ค่ะ
สิบสี่ปีเนี่ยเป็นช่างละเคาะพ่นสี
ค่ะ อ๋อ เคาะพ่นสี
อ่าแล้วไอ้ไอ้หลังอู่เนี่ย ไอ้หลังอู่เป็นลำตะคองไอ้โคราชเขาเป็นหลังอู่สมัยสมุนสมุนมิตรภาพสมุนมิตรภาพสมัยก่อนมันหลังเป็นลำตะคอง
ค่ะ
มันก็จะมีปลากัดป่านั่นแหละ ที่มาของที่ว่ามามา
อ๋อ
มามาเลี้ยงปลากัดเพราะว่า พอพอพอเราฝึกงานแล้วก็เอาปลากัดที่บ้านไปเลี้ยงที่อู่ด้วย
ลุงอ๋าบอกว่าการผสมสีของปลากัดกับการผสมสีรถยนต์นั้นไม่แตกต่างกันค่ะ ประสบการณ์ในการทำสีรถยนต์ต่างๆนำมาใช้กับการผสมพันธุ์ปลากัดได้จริงๆเหรอคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช้ได้เลยอะเพราะว่าหลักการผสมสีไง
ยังไงคะลุง อืม
หลักการผสมสีที่ว่าถ้าผสมสีธรรมดาสมัยก่อนเขามันมีโรงเรียนเขาก็สอนผสมสีมันมีการผสมสีแต่มันเป็นสีพื้นฐานคือเป็นสีพวกแม่สีน้ำเงินแดงอะไรเงี้ย
แดงเหลือง อ่า น้ำเงิน
ใช่แต่ว่าปลากัดเนี่ยมันมีพิเศษว่ามันเป็นสีบรอนซ์สีลูไซสีอะไรเงี้ยเป็นสีเมทัลลิกเนาะ
ค่ะ
ก็ปลาปลากัดป่า
เหมือนสีรถยนต์น่ะลุงอ๋า
ใช่ใช่มันเหมือนสีรถยนต์
อ่า
มันมีเคลือบเคลือบเป็น
ให้แววๆอ่ะ
อ่าเป็นเป็นเป็นแวววาวก็มันเกล็ดเขาว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นเป็นปลาป่าจะเคลือบถ้าเป็นปลาหม้อหัวก็จะดำ
ค่ะ
นั่นแหละจุดเริ่มต้นของว่าเอ๊ะสี เนี่ยสีเมทัลลิกเนี่ยมันก็เหมือนกับพวกสีไอ้สีสีของปลากัด
ค่ะ
นั่นแหละเราถึงจุดเริ่มต้นก็เอามาผสมกับพวกปลาหม้อปลาอะไรแล้วหน้าก็จะเคลือบเป็นเขาเรียกสมัยก่อนเขาเรียกลูกสังกะสี
ค่ะ
เป็นปลาป่าลูกสังกะสีเขาเรียกอ่ะสมัยก่อนเขารู้จักกันแล้วก็เป็นปลาป่าที่แปลกๆกันเหมือนกับปลาหม้อ
อ๋อ
นั่นแหละก็คือจุดเริ่มต้นปลาสวยงาม พออายุได้สี่สิบเศษๆเนี่ยเราก็ออกจากงานแล้ว เพราะว่าคิดว่า ลองหันมาทางทางนี้ดูทาง จับกับเรื่องอ่ามาขายของอยู่ที่บ้านคือขายปลาตู้สวยงามเนี่ย
อืม
แต่ว่าปลากัดเนี่ยเราไม่เลิกเราเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบจนจนเข้าอู่ทำงานก็ในอู่ก็ต้องมีปลากัดอยู่ด้วย คือต้องเลี้ยง
<laughs> ควบคู่กันไป
ควบคู่กันไปเลี้ยงมาแล้วศึกษามาตลอด
ค่ะ
แล้วก็ออกจากอู่แล้วก็มาเพาะเพาะ แล้วอ่าเพาะอ่าเพาะจำหน่ายตัวละสิบยี่สิบบาทตอนถูกมากนะ
เพาะขายเลย อืม อืม ค่ะ
ไม่มีราคาถึงเพาะขายก็ปลาหม้อกระตัวห้าบาทสิบบาทใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้วพอยี่สิบปีให้หลังตอนนั้น เราเรายี่สิบยี่สิบสี่ยี่สิบห้าปีนะ ผมก็ มันพอดีมีงานเดี๋ยวนี้มันมีงานประกวดปลากัดสวยงามครั้งแรกอาจจะที่เกษตรหรือที่ ประมงพวกงานประมงหรืองาน ตัวหลวงรเก้าจำได้นะครั้งที่สองที่สามเนี่ยอยู่ที่สวนหลวงรเก้าเราก็ไปดูว่าไอ้ปลาก็ก็เป็นปลาพื้นพื้นมันเป็นปลาหม้อธรรมดาปลาหม้อใสเก่าอ่ะ
ค่ะ
คือหัวดำเป็นตุ๊ปดูอ่ะแต่ว่าปรากฏว่าตัวไหนสวยว่ากันแค่นั้นแหละ เราก็มาคิดละว่าเอ้ยถ้าเราทำเป็นสีเดียวหรืออะไรเงี้ย มาทำเป็นปลาสีเดียวเป็น น้ำเงินสีเดียวแดงสีเดียวเขียวสีเดียว
สร้างจุดเด่นให้กับปลากัด
ใช่สร้างจุดเด่นในปลากัดคือแยกออกมาว่าเอาตัวที่ว่าในคอกมันเกือบจะเป็นสีเดียวแล้วมามาไล่กันเรื่อยๆแล้วก็เอาปลาป่าบางบางบางเหล่าก็เอาปลาป่ามาเข้าให้มันเคลือบให้หมดหัวให้มันเป็นสีบอลทั้งตัวอะไรเงี้ย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ให้เป็นสีลูไซทั้งตัวหรือว่าสีเมทัลลิกทั้งตัวอะไรเงี้ย เราก็คิดตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ จนกระทั่งสำเร็จอ่าพอ พอพอสักปีสักปีสี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่หนึ่งอ่ะสี่หนึ่งอ่ะมันสำเร็จ สี่สองแล้วก็มีงานประกวดแล้วก็เข้าประกวดทุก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 จังหวัดเลยเวลาจัดงานประกวดเราก็ส่งเรียกว่าปีนึงมีงานประกวดถึงสิบสองสิบสามครั้ง ขับรถไปเนี่ย
ค่ะ
คือตอนนั้นก็มีรถกระบะอยู่คันนึงก็ขับตะเวนกับเพื่อนๆนะในกลุ่มปากน้ำเนี่ย
อืม
ตอนตอนหลังเราย้ายมากับปากน้ำแล้วไงเราย้ายกลับมาคืนอยู่ที่ที่ปากน้ำอย่างที่เดิมแล้วก็มีพวกพวกที่ปากน้ำเนี่ยเขาเรียกตั้งเป็นกลุ่มปากน้ำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาปลาเนี่ยกระจายเพื่อนๆไปเพาะ
อืม
แล้วก็ไปประกวดงานไหนก็ไปเป็นกลุ่ม
ที่ไหนมีประกวดอะไปหมดทั้งปี
อ่าใช่ไปหมดเลยขับรถผมเป็นคนขับแล้วก็นั่งเป็นกระบะเต็มไปหมดแล้วก็
ค่ะ
ไปประกวดแล้วกลุ่มปากน้ำไปที่ไหนนะเมื่อก่อนนี้ก็ประกวดอ่ะ ส่วนมากจะ งานนึงเนี่ย
อืม
มันมีถ้วยมันมีสิบ ถ้วยน่ะเรียกว่าครึ่งหนึ่งอ่ะเป็นของปากน้ำ
โอ้โฮ
ครึ่งหนึ่งไอ้ครึ่งหนึ่งก็
แก๊งถ้าแก๊งนี้มาคือไปเหมาถ้วยเขาเลย
ใช่ใช่ใช่มาเป็นอย่างนั้นด้วยก็พูดอย่างนี้นะว่าถ้าแบงค์ปากน้ำมาด้วยเพราะเราเป็น อาพูดง่ายๆมันเป็นจุดเริ่มต้นของการทำปลาสวยงาม พอทำปลากัดเป็นตัวเดี๋ยวนี้ว่าเราก็ ทำส่งสู่อาประกวดมั่งแล้วก็ส่งสวนส่งส่งสนามหลวงสองส่งจตุจักรนะพอส่งจตุจักร พอทีนี้หนักๆเข้าก็มีพวกหนังสือเอาคอเรียมบิดหรือว่า Fancy Fish Fish Mag อะไรเงี้ยหนังสือเอาเกี่ยวกับเรื่องปลากัดเกี่ยวกับเรื่องปลาสวยงามทุกอย่างอ่ะมันมีหนังสือสมัยก่อนมันมีหนังสือปลา
อา ค่ะค่ะ เป็นแมกกาซีนอาค่ะๆ
เป็นแมกกาซีนปลาอ่าเพราะว่าออกออกเดือนละเดือนละเล่ม
อืม
นะ ผมก็เลยเขาก็เลยติดต่อมาเห็นว่าเอ้ยเราเป็นผู้บุกเบิกประกาศทำปลา
เหมือนเป็นเซียนปลาว่าอย่างงั้นเลย
ใช่ใช่ก็ก็ให้มาเป็นเจ้าของบทความเขียนบทความส่ง
ค่ะ อา
เดือนละฉบับเนี้ย
ค่ะ
อย่างที่แรก Fancy Fish ก็เดือนละฉบับ เราก็พอเราสร้างปลาใหม่ขึ้นมาตัวหนึ่งฮะสร้างสีนี้อ่ะสีใหม่เนี่ยตอนนี้ยังไม่มีอ่ะตอนนี้ไม่มีเหลืองบริสุทธิ์เราก็ทำเหลืองบริสุทธิ์ขึ้นมาอ่ะเหลืองบริสุทธิ์แล้วเราก็เขียนมาทำมันจากอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
บทความเก่าเนี้ยตั้งยี่สิบปีก่อนมีอยู่ครบหมดนะ
ตัว ตัวแรกที่ได้ ได้รางวัล
โอ้ยไม่ได้รางวัลสีเขียวอะตอนนั้นมันมันมันสีเขียวเป็นสี blue met เอ่อเป็น green metallic หางที่ใหญ่
หางมันจะแผ่ออกมา
ใช่ใช่แผ่แผ่อันนี้ตัวผู้หมดอันนี้ตัวผู้หมดพอง
วิธีการดูว่าตัวแบบ แบบไหนสวยแบบไหนไม่สวยเราดูยังไงคะ
ก็เวลาถ้าถ้าในการกรรมการตัดสินเขาจะดูความ balance ของตัวความ balance ของเครื่องคีบเครื่องให้มันพอดีกัน
อ๋อ อ๋อ
นะถ้าเป็นคีบยาวก็กลม
คือเขา เขาจะมีแบบไอ้นี่ของเขาอยู่
วงกลมอ่ามีการวัดมีการอะไรวงกลมนะแต่ถ้าเป็นคีบสั้นก็จะมีการ
อืม
เรียกว่าให้ความ balance ก็เรียกความ balance มากกว่านะปลา
อ๋อเกณฑ์การตัดสินของเขาก็คือจะมี จะมีกำหนดอยู่เป็นข้อ ๆ ว่าครีบต้องเท่านี้บาลันซ์ต้องเท่านี้
ใช่ใช่ใช่ปลาประเภทนี้ประเภทนี้ต้องอย่างนี้ประเภทนี้ต้องอย่างนี้เขามีกำหนดนะอย่าง
อ๋อ
Half Moon นี่ก็ต้อง balance เป็นกลมนะเนี่ยต้องเป็นต้องเป็นต้องรับกันอย่างเงี้ยต้องกลมอย่างเงี้ยเนี่ยเอ่อต้องเรียกเรียกกลมไม่ใช่ว่าหางยืดยาวไปไม่ใช่อย่างนั้นคืออันนี้ก็จะมีความ
ค่ะ ๆ อ๋อ อ๋อ
balance ของเขา balance ของเขา
รูปทรงแสดงว่ารูปทรงมาเป็นอันดับ
รูปทรง ลำตัว
หนึ่ง
คีบเครื่องตะเกียบต้องให้ตะเกียบต้องให้
คนเนี่ยเขาจะต้องรอเลยเหมือนเป็น เป็นแบบเขาเรียกเป็นเป็นกลุ่มคนเฉพาะอยู่แล้วอืม
ใช่ใช่เดือนหนึ่งเดือนที่จะมีเล่มหนึ่งอ่าเป็นกลุ่มคนที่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 นิยมอย่างนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วหนังสือนี่บางบางฉบับเขาก็ส่งไปต่างประเทศด้วย
ค่ะ
อ่าแล้วพออีกสักพักหนึ่งก็มี Fish Mag อ่า The Fish Mag เนี่ยเขาก็ส่งมาอีกฉบับหนึ่ง เราก็ต้องทำปลามากขึ้น
อาเพราะว่า
คือเดือนหนึ่งเนี่ยเราจะเขียนต้นฉบับให้ได้
ค่ะ
ถึงสามฉบับ
โอ้โฮ
เราก็ทำปลาทำเราก็พัฒนา เพราะวันหนึ่งหลายๆคู่หลายๆคู่แล้วก็จะเอานี่ออกมาเป็นสีอะไรจะทำให้เป็นสีบริสุทธิ์อะไรเงี้ยเป็นสีดำบริสุทธิ์ดำเป๊ะหรือว่าจะเป็นสีขาวบริสุทธิ์อะไรต้องทำขึ้นมาให้ได้
ค่ะ เลยทำให้เราต้องเร่งทำงานตรงนี้ถูกต้องไหมคะ?
ใช่ใช่ใช่มันแบบมันบีบเหมือนกับบีบเราอะ
อา
แล้วพอพอยุคอินเทอร์เน็ตเข้ามาสิบกว่าปีก่อนเนี่ยอินเทอร์เน็ตเข้ามาปั๊บหนังสือก็ค่อยปิดตัวไปทีละฉบับทีละฉบับเพราะคนแหมดูภาพมันดูต้องเป็นเดือนกว่าจะได้ดูเล่มหนึ่ง
ถอยลงไป อืม ค่ะ
ทีนี้อินเทอร์เน็ตมันแหมวันนี้ก็ได้ดูเลยไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอ อืม
สามฉบับมาเพราะ ก็เลยให้เขาเปิดเป็น เพจเลยเพจเขาเลยโกลเด้นเบต้า
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกเป็นปลากัดลุงอ๋าปลากัดทองก่อน
ค่ะ
อ่าแล้วก็ตอนหลังมาเปลี่ยนเป็นโกลเด้นเบต้านะ
ค่ะ
แล้วก็ก็อ่าตอนนั้นเราก็มันมีลู่ทางคือในเพจ ใน YouTube อ่าแล้วก็ในอ่าในใน Facebook เขาก็ทำนะฮะแล้วพอพอพักหลังมี ไอ จี อินสตาแกรมเข้ามาแล้วก็เล่นเลย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อสิบกว่าปีก่อนมันเข้ามาเมื่อสิบกว่าปีก่อนผมเล่นเลยเล่นคนแรก
อืม ค่ะ พันธุ์อะไรที่เขานิยมที่สุด
แต่ตอนนี้ที่นี่เขาก็จะมาก็มาสีทองนะแต่สีอื่นนี่เราทำมาหมดแล้วไงคือเรามาหมดจนกระทั่งหนีไง
สีทอง ค่ะ
คือคือมันมีอีตรงทองเหลืองที่เที่ยวหนีมากที่สุดเพราะอีตรงกลายเป็นทองเหลืองเนี่ย แล้วเกิดว่าตอนนั้นพอดีประกวดได้ ได้ติดรางวัลตั้งสามงานติดเดือนละงานเลย
ค่ะ
เอาตัวเก่าเนี่ยประกวดสามเดือนประกวดได้ถึงสามเดือนว่าประกาศปลาตัวอายุถึงสองปีใช่ไหมเราก็ประกวดเดือนละปีเดือนปีแล้วเอาไปส่งไปเป็นชุดชุดหนึ่งห้าตัวสิบตัวส่งไปแต่ไอ้ตัวเก่านี่มันได้ที่หนึ่งมาตลอด
ค่ะ
ทีนี้ผมคิดว่า ไอ้สีอื่นมันก็ร่วงหมดแล้วสีแดงสีน้ำเงินสีขาวมันก็ร่วงหมดเลยเหลือตัวละร้อยสองร้อยอ่ะ
อืม ค่ะ
มันร่วงหมดแล้วทำไงสีทองเนี่ยคือทองเนี่ย เราต้องคิดทำไม่ได้ว่าเฮ้ยสีทองนี่มันเป็นสีมงคลนะ
อมตะเนาะ
อมตะใช่อะไรเป็นทองเนี่ยคือมีราคาทั้งนั้น
ค่ะ อืม อืม
ไม่ว่าจะเอาเหล็กไปพ่นสีทองเออสวยอะไรเงี้ยนะเราก็เอ้ยปลาสีทอง
ลุงอ๋าได้พัฒนาปลากัดขึ้นมาใหม่หลายสีหลายสายพันธุ์ แต่ปลากัดที่ทำให้ลุงอ๋านั้นมีชื่อเสียง คือปลากัดสีทองหางใบโพธิ์ที่คุณลุงตั้งใจทำและคิดมาอยู่หลายปีจนประสบความสำเร็จ และสร้างชื่อเสียงให้กับคุณลุงอ๋ามาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ที่เขาบอกว่าต้องทองมาก่อนเลย
ใช่ทองและก็แดง
ทอง
อ่าเพราะว่าพระ อ่าพระพุทธรูปก็ยังเป็นสีทองเลยอ่าใช่ไหมล่ะ
ค่ะ อะไรที่เป็นสีทองย่อมมีราคาทั้งสิ้น
ใช่
ปลากัดสีทองก็เช่นกัน
อ่า แล้วแล้วยุคหลังเนี่ยสองปีให้หลังแล้วก็พัฒนาเป็นหางใบโพ
อืม
ไปเป็นหางใบโพนะ
ค่ะ
คือทำเป็น
หางใบโพหางมันจะแผ่แบบนี้ใช่ไหมคะ
หางแผ่ยากแล้วก็เป็นเป็นปลายหางแหลมเป็นเหมือนใบโพ
แผ่อ่ะ อาคือตอนแรกอะ
เนี่ยเป็นใบโพ
ก่อนมัน
อย่างเงี้ย
ถ้ามันอยู่นิ่ง ๆ เนี่ย มันยังหางไม่ค่อยสวยนะ
ใช่ใช่มันสมัยก่อนมันจะเป็นหางกลมนี้เราต้องการให้เป็นเป็นหางใบโพเรียกเป็นเป็นมงคลนะใบโพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อแต่เวลามันว่าย ทำไมหางมันยิ่งสวยขึ้นเลยอะค่ะ
สวยสวยมากว่ามันจะมันจะเกิดการพองกันขึ้นมา
ลุงอ๋าคะทราบไหมว่าตอนนี้ตัวเองโด่งดังมากๆทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ
มันก็มันธรรมดาดูว่ามันเพราะเราไม่ได้มัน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 เป็นอย่างนี้มานานแล้วไงมันก็เลยเฉยๆรู้สึกธรรมดามันไม่ ไม่ได้
ไม่ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเนาะ
ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมันก็ธรรมดาเมื่อก่อนนี้อ่าเมื่อสิบกว่าปีก่อนนี้ต่างชาติมาตั้งแต่อ่าถ้าแถวยุโรปก็อ่าเยอรมัน
ค่ะ
อเมริกาอังกฤษฝรั่งเศส
อ๋อ
แล้วก็ นอร์เวย์หรืออะไร มาทุกทั่วโลกก็มาหมดเลย
รับหมดเลย
สิบกว่าปีมาหมดเลยแล้วก็แถบเอเชียเนี่ย อินโดมาเลจีน นะแล้วก็เวียดนามอะไรเขามานี่หมดเลย
ค่ะ
แต่คนไทยตอนนี้ไม่ค่อยรู้จักเรานะ ไม่ค่อยรู้จักเรื่องปลาด้วยนะแต่ต่างชาติเขารู้จักก่อนนะเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนต่างชาติก็รู้จักเราก่อนนะ
อืม
เขารู้จักเราก่อนเพราะก็สนใจนะเวลาก็ส่ง magazine ไปหรือว่าแล้วยิ่งมีเน็ตเขายิ่งรู้จักเราพอพอพอลงปั๊บโอ้โหก็ดูกันทั่วโลก
ค่ะ อ่า แล้วเวลาคนที่มาซื้อปลากัดจากลุงอ๋าไปอะค่ะลุงอ๋ารู้สึกยังไงบ้างเหมือนการที่เราได้ส่งต่อส่งต่อลูกๆที่เราเลี้ยงมาเนี่ยส่งต่อให้กับคนอื่นไป
เออ ก็ถ้ามาบางรายเขาเขาไม่รู้เขาไม่ได้ศึกษามาเราก็บอกว่าให้ไปศึกษาก่อนเราไม่ได้เราไม่ได้อยากจะกอบโกย
อ๋อ บางคนพอเห็นเราจากในอินเทอร์เน็ตเห็นเราดังจากสื่อต่างๆ
เราบอกเออเออจะ อ่าแล้วจะเอาไปทำตามว่าผมจะทำอย่างลุงได้ไหมเอามาขายลุงได้ไหม
ตื่นเต้นเอา อ่ะ ขายให้ไหมแบบนี้
ทำเสร็จอ่าทำเสร็จผมจะมาขายลุงได้ไหมว่า
อืม
โอ้ยผมไม่รับหรอกผมจะทำให้เป็นเป็นแสนตัวเป็นล้านตัวก็ได้ผมจะทำได้ถ้ามันล้นตลาดเขาเอาไข่ทิ้งทะเลหมดเขาไม่เอามาขายเพราะว่างั้นถ้าของอะไรที่มันมีเยอะ
อืม ค่ะ อืม
มันก็จะด้อยราคาลง
มีเยอะมันก็โหลอะเนาะ
ใช่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
อย่างทองเนี่ยถ้ามันมีเยอะๆในเมืองไทยมีภูเขาทองหรือว่ามีทุกเมืองภูเขาทองทองแล้วดินไม่มีนะเผลอๆดินยังมีค่ากว่าอีก
<chuckles> ค่ะ ตอนนี้มีเพื่อนๆที่เป็นผู้สูงอายุเข้ามาพูดคุยมาปรึกษาเยอะไหมคะ
เยอะเยอะมากเยอะมากเลยที่เกษียณมาแล้วก็มาพูดคุยว่าจะบางคนก็อาจจะเป็น
อืม
ทำงานอยู่ต่างประเทศแล้วกลับมาคือติดช่วงโควิดกลับมา กลับมาแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรก็อ่ะโอเคเอาไปทำเป็นฟาร์มเป็นอะไรก็ทำไปคุณทำได้คุณทำไปแต่แต่มีอยู่ข้อนึงอย่าไปทำให้ราคาเสียแค่นั้นเอง เพราะผมผ่านหมดแล้วคือเราส่งไปเงี้ยราคามันเสีย
ค่ะ
ถ้าทำตัวใหม่ๆขึ้นมาได้แล้วก็ได้ราคาอยู่คนเดียวแล้วก็ขายไปคนเดียวใช่ไหมให้เขารู้คุณค่ามันไม่ใช่นึกจะทำมันแล้วก็พอเยอะๆไม่รู้จะไปทิ้งไหนขายมันถูกๆแล้วต่อไปเราจะหนีไปไหนเราก็หนีไม่ได้แล้วอย่างทองเนี่ยเราอย่างทองเนี่ยเราขายมาเป็นสิบปีแล้วเราก็ราคาเราก็อยู่คงที่เราไม่เราไม่ได้ถึงใครจะปล่อยไปทำใครจะไปขายไงคุณจะขายไงเรื่องคุณแต่ผมขายมุมราคาเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ การที่เราจะต้องพัฒนาตลอดเนี่ยมันให้อะไรกับลุงอ๋าบ้าง
ก็ความสนุกไง มันมีความสนุกความเพลิดเพลินอ่าไม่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 ปล่อยชีวิตว่างเปล่าไง เพราะอย่าลืมนะว่าเราทำปลาเนี่ย ตอนเช้าเราได้ออกกำลัง ถ้าเป็นคนธรรมดาเป็นคนธรรมดาปกติทั่วไปก็ทำงานตอนเช้าก็ต้องออกไปวิ่ง
อ่า ค่ะ
แต่ตอนเช้าตีสี่เนี่ยเราออกไปช้อนลูกไหลออกเดินรอบบ่อเลยโอ้โหออกทุกทั้งขาทั้งแขนออกหมดเลย
ค่ะ
ออกกำลังวันสักประมาณเกือบชั่วโมงอ่ะ
อืม
เดินรอบบ่อนี่เป็นกิโลแล้ว นะได้ออกกำลังจนถึงปัจจุบันนี้เลย
ค่ะ
เกือบสามสิบกว่าปีอ่ะออกกำลังเดินรอบบ่อลูกไหลอ่ะ
ค่ะ วันนี้ในวัย หกสิบห้า ปี แต่ลุงอ๋ายังคงเป็นผู้สูงอายุที่มีความแข็งแรงทั้งจิตใจทั้งร่างกายเลือดสู้นักสู้ตั้งแต่เด็กๆมาเลย ผู้สูงอายุในวัยเดียวกันที่เขามีความรู้สึกว่าเขา เขาหมดแรง เขาหมดพลัง เกษียณไปแล้วอยู่บ้าน
อยู่
กังวลใจเป็นภาระของลูกหลาน ลุงอ๋าอยากจะบอกอะไรเพื่อนๆบ้าง
ก็เนี่ยก็ถึงเวลาเขาเกษียณส่วนมากก็จะปรึกษาว่าเพราะบางทีเราเราไปอยู่บ้านนั่งบางทีเกษียณมาเห็นเพื่อนเพื่อนหลายคนบางทีเกษียณมาแล้วก็มานั่งมองรถข้างหนุนแล้วก็
เหงาเนาะ
วันๆอยู่ไปเงาแล้วก็ตายไปแค่นั้นคือคอเหี่ยวแล้วก็หมดไปถ้าอย่างเงี้ยมันได้ออกกำลังได้อะไรคือ ไปช้อน ลูกไหลลูกน้ำตามแหล่งธรรมชาติได้อะไรเงี้ยออกแต่เช้าอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วทำเงี้ยมันทำให้ ได้ออกกำลังไงเพราะถ้าคนแก่นะหยุดเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้น
แสดงว่า <laughs>
คนแก่นี่ยิ่งอายุมากอย่าให้หยุด
ค่ะ
ทำไปจนตาย
แสดงว่า อายุไม่ใช่อุปสรรคสำหรับ
ไม่ใช่อุปสรรค
ลุงอ๋า
ถ้าหยุดเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวเส้นยึดหมดอะไรยึดหมดจะจะอยู่ไม่ได้นาน
ค่ะ
อ่า
แสดงว่าลุงอ๋าจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ทำจนทำไม่ไหวนะ
ครอบครัวล่ะคะ มีส่วนช่วยเป็นกำลังใจให้กับลุงอ๋ายังไงได้บ้าง
อ๋อแต่นี้ก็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 สนใจว่าบางทีก็ลูกสาวก็เรียนจบบัญชีก็ให้ลาออกมามาทำเนี่ยแล้วก็สืบทอดแล้วมีคนสืบทอดแล้วไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตอนที่วางใจได้ละ ส่วนอาจจะมีลูกมีลูกสองคนก็มีลูกชายคนหนึ่งเขาก็เปิดบริษัทก็ละเราหายห่วงหมดหัวละ
อืม ค่ะ
ทางนี้ก็เปิดบริษัทก็ละ ต่างคนต่างมีบริษัทแล้วเราก็หมดห่วงละไม่มีอะไรละ
ค่ะแล้วคุณป้าล่ะคะ สนับสนุนยังไงบ้าง
ก็ให้เขาทำกับข้าวให้ลูกๆกินแค่นั้นเอง
<laughs> แต่ไม่มีใครว่าอะไรในความชื่นชอบของเรา
ไม่มีก็ส่งเสริมมาตลอดเพราะว่ามัน แหมมันก็มันของมันทำแล้วมันได้เงินเนี่ยนะมันได้เงินแต่ว่าเอาเอาพอควรไม่จะกอบโกยนะ
อืม ค่ะ
คือเราอันไหนเราเราเราอย่างเราสร้าง ไอ้การ์ตูน comic เนี่ยแอนิเมชันเนี่ยเราสร้างขึ้นมาเนี่ย อันนี้เรา เวลาเราสร้างเนี่ยแต่ละตอนเนี่ยเราสร้างตัวเนี้ยเขาแค่ ถ้าทุกคนที่เขาดูในในเพจอ่ะเขาดูกันมาเป็นสิบตอนแล้วนะแล้วคิดดูหน้านึงเนี่ยเราเลื่อนเราเราโทรศัพท์เนี่ยเราเลื่อนเลื่อนเลื่อนเป็นรูปๆเป็นเป็นเป็นการ์ตูนเป็นเรื่องแหละนะรู้เปล่าว่าหน้านึงอ่ะ หน้าละพันอยู่นะ กว่าจะลงสีว่าจะอะไรแล้วเลื่อนนะสิบหน้าก็เป็นหมื่นแล้วนะดูฟรีอะไรเนี่ย อันนี้ให้ไอ้ไอ้ที่เยาวชนหรือว่าคนที่สนใจในเนี้ยเขาก็มาดูฟรี เขามาดูฟรีแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนเนี่ย นึกว่าเงินมันในหมดเงินที่ได้มาเนี่ยก็เอามาตรงนี้หมด
ค่ะ
เอามาลงตรงนี้คือต้องการเผยแพร่มากกว่า เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะเปิดแหล่งเรียนรู้อยู่ข้างๆบ้านนี่แหละนะ
อ๋อ
แล้วก็เข้าไปศึกษาได้ในแอปพลิเคชันนะ
ค่ะที่ผ่านมาคนที่มาศึกษาดูงานส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนนักศึกษาเหรอคะ
มีทุกทุกเหล่าเลยทุกทุกหมู่เหล่าเลย
ทุกเพศทุกวัย
ทุกเพศทุกวัยเลยไม่ตั้งเด็กเด็กกระทั่งสามขวบมายันคนแก่เลย
อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราออกอย่างเงี้ยมาเขาก็จะสนใจกันเยอะ
ค่ะ
เพราะเราจะทำแบบว่าเป็นแหล่งเรียนรู้นะศึกษา แต่ถ้าจะซื้อเนี่ยต้องบอกกันว่าถ้าไม่ศึกษานะบอกจริงเราไม่อยากให้ไปตาย
ค่ะถ้าไม่ได้รักจริงไม่ได้ชื่นชอบจริง
เราไม่อยากให้เขาเสียเงิน
ไม่ได้ศึกษาจริง
ใช่บางคนก็มีเงินเขาจะตักแต่จะซื้อแต่ก็บางทีตายช่างมันนะเดี๋ยวก็หาเงิน
ๆ อืม มันคือคุณค่าทางจิตใจเนาะ
ใช่ใช่ใช่บางทีว่าเขาถือว่ามีเงินก็ซื้อ
ค่ะ
ซื้อแล้วก็ตายก็ช่างมันเดี๋ยวก็ซื้อใหม่ไม่ได้เราต้องอยากให้รู้รู้ก่อนเพราะว่าเรากว่าจะทำกันไม่ได้ใช่ไหมล่ะเราก็ให้เขารู้จัก
ค่ะ เขาก็มีชีวิต ใช่ไหม
ให้คุณให้รู้จักคุณค่าของเงินนะอะไรเงี้ยบางคนหาว่าเราดุเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เราเราต้องการให้เขาไปศึกษาก่อนอะไรเงี้ยถ้าศึกษามาแล้วโอเคแล้วเดี๋ยวนี้มัน มันมันประกาศเลี้ยงง่ายแล้วเพราะว่า เดี๋ยวนี้ทายาทลูกสาวก็ต่อยอดแล้วนี่เขามีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับระบบนิเวศระบบน้ำที่เลี้ยงละนะมีเทนนินบริสุทธิ์มีอะไรเงี้ยผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ
อา อาหารเสริมเขาอืม
อาหารและ อาหารเสริมและวิตามินอะไรมันก็มีหมดแล้วเขาเลยเดี๋ยวนี้เลี้ยงง่ายไม่ต้องศึกษามากแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามาอาจจะมาปรึกษาตรงนี้ก็ได้ตอนเนี้ย
อ๋อ ถ้าสนใจอยากจะมาก็
มา
มาปรึกษาที่นี่ได้เลย
มาศึกษาได้ อ่า
ค่ะ
เพราะอีกหน่อยจะเป็นศูนย์การเรียนรู้แล้วว่ามันจะมี จะมีขับมี สถานที่ท่องเที่ยวอย่างเงี้ย
อ๋อ เหมือนเป็นที่เช็คอินเลย มาบ้านลุงอ๋าปากน้ำ
ใช่เป็นที่เช็คอินว่า เป็นเป็นแลนด์มาร์คทำเป็นแลนด์มาร์คเลยทำเป็นแลนด์มาร์คเลยมีแหล่งเพาะพันธุ์ลูกไรเองไม่ต้องไปเดินช้อนแล้ว
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีบ่อสวยๆไหล
สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นต่อไป
สะดวกสบายมาก เรียกว่ามาเที่ยวพักผ่อนได้
คุณผู้ชมคะเรื่องราวของลุงอ๋าในวันนี้ค่ะทำให้เราได้เห็นเลือดนักสู้ในตัวลุงอ๋าค่ะ ที่เหมือนกับลุงอ๋านั้นได้เลี้ยงปลากัด และมีความรักและความผูกพันกับสิ่งเหล่านี้มายาวนานกว่า ห้าสิบ ปีค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารักและเราชอบที่จะทำในสิ่งไหน รับรองว่าสิ่งนั้นสำเร็จแน่นอนค่ะ รายการชาญชราขอเป็นกำลังใจให้กับผู้สูงอายุทุกท่าน ที่ท่านจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุด้วยความรู้และปัญญาค่ะ วันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วนะคะ จะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ลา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 ชาญชราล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 า ชาญชราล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 า